สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน 3 โลก เดี๋ยวเจอกันไอเทมเราได้เดี๋ยวเจอกัน เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ยิงโดนเฉย
Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมอาจารย์เจคนเดิมครับผมวันนี้ครับผมอยากเล่นตัวนี้มากครับ Yorn ครับผม แต่ว่าผมไม่ได้เล่น Yorn ธรรมดานะ วันนี้ผมอยากจะเล่น Yorn สายฟาร์มป่าครับผม เอางงเลย เล่น Yorn สายฟาร์มป่า แต่ไม่เป็นไรฮะจริงๆ อย่างที่ผมเคยบอกนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยทุกตัวมันสามารถฟาร์มป่าได้หมดนะฮะส่วนไอเทมเนี่ยผมจะเอาเข้าไปเซตแบบนี้เลยนะครับผม เราจะเล่นสายฟาร์มป่ามันๆไป เพื่อไม่เป็นการรอช้าเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม มาดูกันซิว่า Yorn สายฟาร์มป่าเนี่ยมันจะมันสักแค่ไหนนะฮะ คือแวนเฮลซิงเนี่ยสายฟาร์มป่าก็ว่ามันแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็น Yorn สายฟาร์มป่าเนี่ยผมว่าโคตรมันแน่นอนเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีใครมาแย่งเรานะ ถ้าเกิดไม่มีใครมาแย่งเราเล่นป่านะฮะ เดี๋ยวเรารีบกดก่อน นี่ เรารีบกดเลย เดี๋ยวผมเล่นฟาร์มป่า เราขอเล่นฟาร์ม นี่จากนั้นเราขอพิมพ์บอกเพื่อนนะฮะว่าขอฟาร์มนะครับ เราต้องบอกดีๆ เราต้องบอกเพื่อนดีๆ เพื่อไม่เป็นการโดนด่านะฮะ เดี๋ยวนะ เราพิมพ์ดีๆดิ เฮ้ย พิมพ์ดีๆ นี่ครับ ขอฟาร์ม ขอฟาสไอ้บ้า ฟาร์ม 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 ส่วน rune นะฮะ ส่วนการจัด rune เนี่ยผมจะเอาเป็นตีแรงกับวิ่งไวเข้าไปนะฮะ เราจะไม่เน้น cri นะฮะ คือเราจะเน้นแบบว่าผิวไหวเหนือสายน้ำเว้ยแบบเข้าได้ออกได้ เข้าได้ออกได้แต่อย่าเอาไม้แย่รูสนทนาแบบใช้เสียงสนทนาแบบใช้เสียงคือเราอยากสนทนาแบบใช้เสียงว่ะ แต่ว่าเราก็กลัวเพื่อนๆนายจะรำคาญไง เพื่อนเราขอฟาร์มมึงจะเอามาทำไมอีกเนี่ยบักเซลฟิสอะไรเนี่ยปะโถเอ้ยไม่เป็นไรฮะ ทีมนั้นไม่มีคนฟาร์มเหรอ ทีมนั้นไม่มีคนฟาร์มก็สบายนะ มาดูฮีโร่กันบ้างนะครับ ทีมผมก็จะมีมาลอชมีเพลต้า มีเซลฟิชนะครับ มีโมทอสแล้วก็ Yorn นั่นเอง ส่วนทีมนั้นนะครับก็จะมีทาร่า มีอิกนิส มีสลิม มีแมงกะ แมงอะแมงอะชื่ออะไรของแม่งวะ สุดท้ายนะฮะตัวไอรีนั่นเองนะครับผมทีมผมเนี่ยถึงจะมีฟาร์ม 2 แต่ว่าทีมนั้นไม่มีฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยๆไปย่องย่องแล้วก็ไปขโมยป่ามันเอาแล้วกันนะฮะไม่รีบนะฮะไม่รีบเกมนี้ผมว่าไม่น่าจะยากเท่าไหร่ การเลือกฮีโร่มาเนี่ยทีมผมค่อนข้างโอเคกว่านะแต่ว่าทีมนั้นจะหนักตรงที่มันมีทาร่านี่แหละ พอมีทาร่าเนี่ยไอ้พวกตัวยืนยิงอย่างผมเนี่ยมันก็จะหนักๆหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมว่า Yorn สายฟาร์มป่านี่มันก็โหดใช้ได้อยู่เหมือนกันทำเป็นเล่นไปนะฮะแต่ว่าไม่ว่ามันจะโหดแค่ไหนก็ไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ว่า <laughs> มันจะเป็นยังไง แต่ในความคิดผมเนี่ยผมว่าน่าจะไหวอะนะทีมนั้นไม่น่าจะทน damage ของ Yorn ของผมได้ ผมจะเป็น skill 1ไปก่อนฮะเอาเป็น skill 1ไปเลย ฟาร์มป่าไปเพลินๆมันๆไป การเล่นแบบมันๆคือเราไม่ต้องไปยึดติดกับกฎเกณฑ์อะไรมากนะเพียงแค่ว่าเราไม่ทำน่าเกลียดจนเกมแพ้นะฮะ เป็นไงหนึ่งคำคมไปหนึ่งคำคมไปแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยเซลฟิตยังยืนอยู่ในบ้านอยู่เลยป่านี้เราขอนะเพื่อนขอละอย่ามายุ่งกับเราเลยอย่ามายุ่งกับเราเลยเพื่อนพวกนายมาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยเพื่อนโอ้จะมาช่วยตีใช่ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นห่วง ไม่ต้องมาแย่งไม่ต้องมาแย่ง buff ก็ได้ไหมยังไงโอเคขอบคุณครับ ไม่เป็นไรฮะเพื่อนเรามาช่วยไงแบบเขามีมารยาทนะคือเราก็เข้าใจแหละนะคนเราเป็นคนมีมารยาทเราก็ฟาร์มไปฮะเราจะไม่ให้เขาแบบเสียใจเลยนะที่ให้เราฟาร์มป่านะครับผมเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมตายไวจังเลย มันไม่ใช่แล้วแหละเดี๋ยวทีมเราใครมันเปิดไมค์ทิ้งไว้วะเนี่ยผมขอปิดไมค์เพื่อนก่อนนะเดี๋ยวนะทำไมทีมเรามันตายกันรัวๆอย่างน้อยมันก็ไม่ตายมั่วนะฮะมันก็ถือว่ามั่วไหม คือมันยังไงเนี่ยมันตายรัวๆเลยทีมเรา โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมก็จะฟาร์มด้วยความว่องไวเพื่อไม่ให้เป็นภาระของเพื่อนฝูงนะฮะเพราะว่าบางทีการที่เราฟาร์มช้าเนี่ยเพื่อนเราก็เล่นลำบากเหมือนกันแต่ผมก็คิดว่าผมน่าจะฟาร์มไวในระดับหนึ่งนะฮะโอเคได้อยู่ครับผมตอนนี้ผมพยายามที่จะฟาร์มให้ไวที่สุดที่จะทำได้นะครับผมมาจะพูดอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอเคตอนนี้ครับ เรายิงไปตรงกลางเลยดีกว่าพัวไปเต็มหน้าเต็มหน้าไปเด้เดี๋ยวนะเมื่อกี้อีกนิดไปไหนแล้วเนี่ยเราเห็นนะอีกนิดนะเน็ตเน่าอ่ะอ้าวสบายแล้วฮะทีมเรานี่ลั่นวาจามาเลยฮะว่าเน็ตอินเทอร์เน็ตมันจะเน่าไม่เอาเพื่อนถ้าเกิดเน่าเนี่ยเราเอาไปแช่ตู้เย็นนะมันจะได้ไม่เน่า <laughs> ใช่เหรอ ยิงครับผมยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆอย่างแรงโอเคสวยงามครับ ตอนนี้เนี่ยไอเทมผมก็น่าจะระดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้ไอเทมผมก็น่าจะ perfect ระดับหนึ่ง <laughs> คือตอนนี้ผมยังไม่ไล่ฆ่าเขาไม่ได้นะคือ Yorn อ่ะมันฟาร์มได้แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวที่แบบวิ่ง gank โหดนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดมีจังหวะก็อาจจะฆ่าได้แต่ตอนนี้มันยังไม่มีจังหวะที่จะทำแบบนั้นได้นะฮะ ตอนนี้เราฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไปปั๊บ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  โอเค เดี๋ยวนะเรามี mana เราใส่ไปตรงกลางเลยนี่ไงยิงโดนด้วยโคตรแม่นผมบอกเลยว่าการยิง skill ของผมเนี่ยไม่เป็นสองรองจากใครแน่นอนว่าน่อโคตรจะขี้คุยจังหวะนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะผู้ชายคนนี้ตอนนี้เพื่อนเราเหมือนจะมีประเด็นนะที่เลนบน เหมือนจะมีประเด็นนะครับผมเดี๋ยวนะผมว่าผมไปเข้าตรงกลางผมอาจจะฆ่าได้ก็เป็นได้นะฮะอีกนิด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 นะอีกนิดนะนี่ไงนี่ไง ผมตอดมันเต็มที่แล้วนะแต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆอ่ะเพื่อน แล้วตรงนี้มังกรมีใครตียังถ้ามีใครตีนี่ผมล่อเลยแล้วกันนะฮะตีมังกรคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจว่ะคือตัวผมมันไม่ได้เป็นตัวที่ตีมังกรไวขนาดนั้นเพื่อนเพื่อนมาช่วยก็ได้นะเอาจริงๆเพื่อนจ๋าได้ยินแบบว่าเสียง Yorn เรียกแล้ว Yorn บอกว่ามาช่วยหน่อยแล้วใครมันเปิดไมค์ทิ้งเอาไว้วะเนี่ยเฮ้ย โอเคสุดยอดเลยเพื่อนแหมเราก็ตีตั้งนาน ขอบคุณเพื่อนที่มาช่วยเนาะขอบคุณมากเลยว่ะเพื่อนนายนี่สุดยอดเลยว่ะ นี่ไงยิงไปเดยิงไปยิงไปยิงยับยิงยับหมดอ่ะจังหวะนี้ยิงยับหมดอ่ะ Yorn คนนี้ของจริงยิงยับหมดแหละยิงยับหมดแหละยิงยับหมดแหละเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 ในป้อมเลยเหรอในป้อมเลยเหรอเฮ้ยโดน stun โดน stun ยิงไปต่อสวยโอ้โหยังจะฆ่าได้ครับผม Maser Gamer ฮะมาเด้มาเด้มาเด้เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเดี๋ยวนะใครมันเปิดไมค์อีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ยเขาปิดไมค์ไว้หมดเลยนะรู้สึกแบบมันเสียงมันตีกันมั่วเลยนะเมื่อกี้มันเสียงเหมือนอยู่ในร้านเกมฮะ แป๊บนึงคือผมไม่ได้ว่าผมยิงแต่ว่าเสียงมันเข้ามั่วเลยนะ โอเคคราวนี้เราก็กลับมาฟาร์มป่าเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เราฆ่าไปหนึ่งว่ะ เรายังจะฆ่าได้ด้วยนะ เดี๋ยวตรงกลางมันจะมีประเด็นเรายิงไปเลยครับผมนี่โดนด้วยโอ้โหความแม่นของเรานี่แบบมันระดับพระกาฬจริงๆนะครับผมมาฮะตอนนี้เราก็ฟาร์มป่าไปก่อน คือเราไม่ต้องรีบฮะตอนนี้เราฟาร์มได้ฟาร์มเราต้องหาเงินให้ไวที่สุดนะฮะ carry ที่ดีมันต้องรวยครับผมไม่ใช่รวยแต่เขือนะ คือแบบมีเงินน่ะมันต้องมีเงินเราก็ต้องมีเงินในระดับหนึ่ง โอเคครับตรงกลางมันจะมีการบวกกันผมยิงธนูไปยิงธนูไปไม่โดนไม่โดนมาแล้วเพื่อนใครมีปัญหาอะไรกันบอกเราได้นะบอกเราได้นะเราแบบถึงจะอยู่ห่างๆแต่เราก็มาแบบห่วงๆนะเว้ย เดี๋ยวไอริรู้สึกมันเข้มเหลือเกินว่าไอรินี่ฆ่ารัวๆเลยนะ ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเราต้องเชื่อมั่นในตัวของเพื่อนดิวะ ต้องเชื่อมั่นไว้ว่าเพื่อนเราจะเล่นได้เราต้องเชื่อมั่นเราต้องมีความเชื่อมั่นเรายิงไปยิงไปมั่วได้เลย คืออย่างน้อยก็เล็งหน่อยก็ดีแหละ <laughs> คือใช่ว่าจะมั่วอย่างเดียวโอเคฮะเดี๋ยวเรามาตีไอ้ตัวนี้นะฮะค้างคาวน้อยค้างคาวน้อยกรอยใจ น่าจะได้แหละโอเคสวยงามฮะ คือตอนนี้เพื่อนเราก็น่าจะหนักอยู่นะดูจากเลือดเพื่อนเราแล้วเนี่ยมาตอนนี้เงินผมค่อนข้างรวยมากๆนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมเราก็รีบดันคลิปนะเพราะว่าป้อมเขาใกล้แตกแล้ว เอาเด เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยมาไงมาไงเพื่อนเดี๋ยวไอ้นี่ไอ้เตี้ยนี่มาไงเนี่ยไอ้เตี้ยที่ดูดีโดดมาฆ่าให้เราฆ่าสวยงามครับได้ป้อมแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปเข้ากลางกันดีกว่าเราวิ่งไวเว้ยผมมั่นใจในความ speed การวิ่งของผมอยู่ระดับหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะ เรายิงไปสวยนี่ไงโอ้ยยังไงเกือบตายทีเดียวทีเดียวเพื่อนทีเดียวนี่ไงโอ้ยไม่โดนเมื่อกี้ผมไปกดยิงป้อมมาวะทำไมมันไม่โดนวะเนี่ยโอ้เสียใจ เสียใจเลยเฮ้ยเพื่อนเราโดดมาว่ะเพื่อนเราโคตรเอาเรื่อง ยิงไปแล้วสวยสวยโอ้โหเขาเรียกว่าไดป้อม gaming มาทีมเรานี่ใส่ยับใส่ยับเรื่องไดป้อมนี่ขอให้บอกโอเคฮะ โอเคฮะยังไงล่ะเฮ้ยเอาเป้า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 หรือจะเอาหรือจะเอา นี่ไงนี่ไงนี่ไง ยิงมั่วจังหวะนี้ Maser ยิงมั่วครับขอ buff หน่อยขอ buff mana ก่อน mana เราจะหมดแล้วขอ buff หน่อยแล้วกันคือตอนนี้เรายิงได้แต่ว่าเราไม่ได้ฆ่าไง คือ damage เรามันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราออกของตีไวมานะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแน่นอนอ่ะเขาเรียกว่ามาช้าแต่มาชัวร์เว้ย คือตอนนี้รูปเกมเราดูดีกว่าทีมนั้นเยอะนะ รูปเกมเราดูดีกว่าเว้ย Yorn สายฟาร์มนี่มันนะทำเป็นเล่นไปเนี่ยแบบยิง creep นี่ยิงโคตรมันเลย ทำเป็นเล่นนะฮะโอเคเดี๋ยวดู item เราแป๊บหนึ่งนะฮะ item เราตอนนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย item เราตอนนี้เอ้ยไม่ใช่ดิต้องกดตรงนี้นะฮะ item เราตอนนี้โอ้โห ออกมาเป็นมูรามาสะก่อนแล้วกัน800 บาทนะแป๊บเดียว ตรงกลางยิงธนูไปโดนด้วยโอ้โหถ้าเกิดเรายิงโดนไม่โดนเนี่ยเราดูได้ใน map นะถ้าเกิดลูกกระสุนมันหยุดอยู่ระหว่างทางเนี่ยคือมันต้องโดนอะไรสักอย่างเข้านะ โอเค คราวนี้เราก็มาตีมังกือครับผมทีมเรานี่แบบว่าทีมเวิร์คค่อนข้างดีนะแบบติ๊กปุ๊บมากันปั๊บเลยอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคมาครับผมที่เลนบนตอนนี้เหมือนจะมีปลาเค็มนะฮะขอเล็งหน่อยไปเลยลูกศรปีศาจ มา ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โห ทีมเราการกระโดดนี่แบบกะเข้าป้อมเขาเลยเหรอใจเย็นนะเพื่อนนะ มีอะไรค่อยๆคุยกันนะ นี่เพื่อนขอลาดหน่อยขอลาดหน่อยได้ไหมล่ะเฮ้ยอุ้ยเกือบโดน มาคือตอนนี้เรารวยจริง นี่ยิงยัดเข้าไปข้างบนยัดมั่วฮะเราจะไม่สนใจว่าใครจะว่ายังไงตอนนี้เราจะยิงยัดต่อไป สวย <laughs> แย่ง buff รัวๆเลยวะแย่ง buff รัวๆเลยวะอย่าให้ทีมนั้นมีที่ยืนในสังคมนะฮะอย่าให้ทีมนั้นมีที่ยืนยิงอีกยิงยัดอย่างเดียว มาเราได้มูรามาสะมาแล้วนะฮะ เราได้ item ที่ทำให้เราโหดขึ้นอีกหลายหลายเปอร์เซ็นต์หลายเปอร์เซ็นต์เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยดีแล้วโอ้โหโดนล้วงมาแบบนี้ตายไหมเนี่ยเจตายไหมเนี่ยโอ้โห บ้าเอ้ยโดนไอริล้วงเข้ามาแบบนี้ก็ตายดิฮะ ไอริของมันใช้ได้ป่าวะ ไอริไม่รวยเท่าไหร่นะแต่จังหวะเข้าเมื่อกี้มันเป๊ะมากเลยอะ แบบมันล้วงเข้ามาแบบแล้วเปิด ulti ตีเรา บ้าก็คือเราไม่มี skill flicker ด้วยนะที่แบบกระโดดออกได้มีปัญหาแล้วไงคือเรารวยกว่าก็จริงเว้ยแต่ว่าเราไปตายโง่แบบนี้เราก็ไม่โอเคนะครับผมโอ้ตอนนี้ครับทีมนั้นออกกลางมาแล้วออกกลางมาแล้วเกิดมาปุ๊บเราก็สวนไปก่อนเม็ดนึงสวนไปก่อนเม็ดนึงเผื่อโดนอะไรเข้านะฮะมาเราซื้อของ damage เลยตอนนี้ไม่สนใจว่า item จะออกมาเป็นอะไรนะฮะตอนนี้ต้องการ damage รู้สึกว่าแบบยิงไวบางทีมันกินไม่ได้เว้ยเราต้องการที่จะฆ่าเราไม่ต้องการยิงไวมาก ไหวเปล่าวะ ไหวเปล่าวะเพื่อน ไหวเปล่าวะเพื่อนเพื่อนไม่น่าจะไหว โอ้โหเพื่อนมาขอโทษทีว่ะต่อไปเราจะออกเป็น damage แล้วนะเราออกชิ้นนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวนะ item เนี่ยเราออกมาเป็นอันนี้อีกอันหนึ่ง780เก็บตังค์แป๊บ เดี๋ยวเจอกัน item เราได้เดี๋ยวเจอกันเฮ้ยเอ้าเฮ้ยยิงโดนเฉย โอ้โหยิงตายเฉยเลยอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมฮะการลั่น ulti ของผมแม่ คือความแม่นมันระดับพระกาฬไง ตอนนี้ผมเลเวล14แล้วฮะ เลเวลนี่จะตันแล้ว item นี่ยังไม่โหดเท่าไหร่เลยมาครับยิงมั่วครับผมจังหวะนี้ยิงกราดมั่วครับผมเรื่องการยิงกราดนี่ขอให้บอกผมเลยอะ โอเค ทีมนั้นเหมือนจะออกกลางแล้วนะออกกลางเปล่าคือเราต้องรักษาจังหวะการยืนให้ดีพยายามอย่าให้เขาล้วงหลังได้ถ้าใครเขาล้วงหลังได้นี่เราจะลำบากจริงๆในเกมนี้มาครับผมยิงฟรีจังหวะนี้แหละโอ้โหจังหวะการยืนเราดีมากยิงฟรีดิครับยิงฟรีดิครับรออะไรยิงฟรีดิครับรออะไรยิงฟรีดิครับรออะไรเอาดิมาดิมาดิมาดิโอ้ยเดี๋ยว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 ไอลี่จะมาล้วงไอลี่จะมาล้วงผมอันแน่อันแน่อันแน่รู้นะว่าคิดอะไรอยู่แต่ตอนนี้ขอฟาร์มก่อนได้ไหมล่ะขอฟาร์มก่อนได้ไหมล่ะ โอ้โห เมื่อกี้ไอลี่นี่กระโดดเข้ามารัวๆเลยนะ ไอลี่ยังไม่ตายนะ ไปไหนแล้ววะแต่ไม่รู้อ่ะขอฟาร์มมังกรก่อนแล้วกัน ขอฟาร์มมังกรเล็ก นะขอฟาร์มก่อน คือจังหวะเมื่อกี้เรายืนได้ดีจริงๆนะเรายืนได้ดีแล้วแบบว่าเรามีจังหวะได้ยิงฟรีค่อนข้างเยอะนะฮะเรายิงขึ้นไปข้างบนป้าบโดนด้วยโดนนั่นน่ะ โดนนั่นน่ะทำเป็นเล่นไปนะ เฮ้ยอย่ามาเสี่ยงกับพี่อย่ามาเสี่ยงกับพี่นะไอ้น้องอุ้ยมีปลาหอกมาเช็คไว้เฮ้ยมีปลาหอกมาเช็คเรตติ้งหนึ่งครั้งท้วนครับผม เอาไงอะตอนนี้ทีมเราคุมหมดแล้วเว้ยคือตอนเนี้ยเราพยายามเรียกว่ายืนให้ถูกตำแหน่งก็พอนะฮะอุ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว พยายามแบบอย่าให้เขาล้วงหลังมาได้ก็พอนะพยายามแบบวิ่งวิ่งเข้าเข้าถอยถอยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวตายเอายังไงเอายังไงเอายังไงเนี่ยได้ยิงฟรีแล้วเนี่ยได้ยิงฟรีจังหวะนี้นี่ไงทาร่ามันเอาเฮ้ยทาร่าจะเอาเหรอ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 เพื่อนจะเอาเหรอทาร่าจะมาล้วงหลังแต่ไม่ดูเพื่อนข้างหลังอย่างนี้มันไม่ดีเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้อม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  ยิงยัดเข้าไปโดนด้วย ยิงยัดเข้าไปรัวๆอย่าให้มันมีที่ยืนในสังคังไม่ใช่สังคมนะครับผมอย่าให้มันเกิดเราต้องยิงให้มันยับกดได้ต้องกดให้ยับครับผมนะตอนนี้ดู item กันหน่อยนะฮะ item ต่อไปผมออกมาเป็นนี้นะฮะคลิเอาแบบว่าคลิใส่หนักๆนะฮะ โอเคตอนนี้มังกรเกิดแล้วปล่อยเซลฟิตเป็นหน้าที่ของเขาไปเขาอยู่ใกล้นะเราอยู่ไกล แล้วก็ควรจะปล่อยเขาไป น่าจะได้อยู่แหละเขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะของน่าจะเยอะแล้วตีแป๊บเดียวน่าจะตายนะฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเอา buff ฟ้าก่อน เอา buff ฟ้าแล้วเราก็ชิวๆไป ชิวๆไปตอนนี้ item เราเริ่มไหลมาเทมานะครับผม ได้ดาบคลิแล้วฮะคราวนี้ damage ผมระดับพลการแน่นอนไม่ต้องห่วงระดับพลการ ยิงไป การยิงของเราเนี่ยเฮ้ยไอริมันเอาเฮ้ยไอริโอ้โหไอริเสี่ยงเหรอโอ้โห วิ่งผ่านธนูเรามาเลยเฮ้ยมันคิดว่ามันจะข่มเราได้ตลอดรอดฝั่งเหรอวะ มันไม่ใช่นะไอรินะ มันไม่ใช่นะเฮ้ยเฮ้ยมันบอแมนเนี่ยล่ะมันบอแมนเนี่ยล่ะซาร่านี่ครับเราพยายามตอดป้อมมันไปเรื่อยนะพยายามตอดป้อมมันไปเรื่อยนี่ไงนี่ไงนี่ไงน่ารำคาญนะสิน่ารำคาญนะเด็น่ารำคาญนะเด็รู้นะ ตอดป้อมตอดป้อมตอดป้อม ตอดป้อมตอดป้อมไม่แตกสักทีวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนล้วง มัวแต่ตอดป้อมไงโดนล้วงเลยมาต่อ เดี๋ยวข้างบนเอ้ยเอาป้อมแตกแล้วโอเคสวยแตกสองทางแตกสองทางแต่แลกกับตัวเองตาย ก็คุ้มนะ ป้อมมันแตกไป2ทางคุ้มไหมถามใจเธอดูนะฮะไอเทมต่อไปนี่ครับทำให้เราบวกในระยะปะทะได้นานมากยิ่งขึ้นเคียวครับผมมา damage เราตอนนี้ก็สุดยอดละ damage เราแรงแล้วนะเห็น cri แอบขึ้น 2,000 อยู่นะฮะ ก็ถือว่าตอบโจทย์เอาว่าจังหวะนี้ยังไงเอาดิโอ้โหเซลฟิตบอกว่าพี่เอาไม้น้องมาดูเงินกันบ้างครับตอนนี้เงินผมยังอยู่อันดับที่1นะครับผมไอรีทีมนั้นเงิน 5,900 น้อยโคตรเดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวเรายิงไปเลยครับตรงกลางครับโดนเมาโดนเมาปั๊บ ไม่รู้ว่าโดนไม่โดนน่าจะสุดแมปไม่น่าจะโดนนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรของแบบนี้มันอยู่ที่ใจนะฮะเรามาดูคลิกกันบ้างนะ นี่ฮะคลิก 2,000 แล้วครับผม ดู damage ตอนนี้ damage ตอนนี้ก็โหดสัตว์บอกเลยว่าโหดสัตว์เพื่อนบอกเฮ้ยไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้ง Yorn เอ้ยวิ่งผ่านได้เฉยวิ่งผ่านป่าก็ขอฟาร์มนิดนึงไม่ได้เหรอนะสักนิดสักหน่อยช่วยๆกัน มาฮะมาดูตอนดูการยิงมาได้เคียวแล้วครับผมเคียวเกี่ยวข้าว ได้เคียวเกี่ยวข้าวแล้ว คือตอนนี้ผมอยากเอาคองอ่ะ ไอ้ไงธนูยัดไปทีหนึ่งธนูยัดไปทีหนึ่งเอาคองปะอยากเอาคองว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาเปล่าจะเอาเปล่าทีมนั้นจะเอาหรือเปล่าเอาล้วงเหรอทำมาเป็นล้วงเหรอคิดจะเข้ามาล้วงพี่เหรอทาร่าทาร่าเอาจริงดิเอาจริงดิทาร่าแม้จะมาล้วงหลังไงเป็นงานนะเนี่ยอะไรแปลงร่างเหรอแปลงร่างทำไมแปลงร่างทำไมเอ้ยเดี๋ยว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 ผมจะตายยิงธนูเอ้ยมาเด้มาเด้หมดเป้าหมดเป้าจบเป้าเอ้ยหมดนะฮะจังหวะนี้ทีมเราเหลือรอด2ตัวเอาเด้เอาเด้ มาเด้ น่าจะจบเกมนะ Yorn สายฟาร์มผมบอกแล้วว่ามันไปยิงมันไปเฮ้ย เรียบร้อยครับผม แล้วก็จบไปด้วยความสวยงามฮะแล้วผมก็มั่นใจอีกแล้วครับว่าผมน่าจะได้ MVP ครับผมคือให้มันรู้ไปว่าใครเป็นใครอ่ะ Yorn เหรอ Yorn ห้ามเล่นเหรอเดี๋ยวนี้เขา anti Yorn อ่ะดูดิ คือแบบถ้าเกิดคนเล่นเก่งๆมันก็โหดอ่ะนะ Yorn น่ะ มาดูกันครับว่าเงินผมเท่าไหร่เงินผมเกือบ 12,000นะฮะโคตรรวยรวยกว่า carry ทีมนั้นเกือบ2เท่านะฮะ รวยจริงครับผมนี่แหละฮะ Yorn สายฟาร์มป่าผมบอกแล้วนะฮะว่าเล่นมันเหมือนกันคืออย่างที่ผมบอกนะฮะว่าเกมนี้เนี่ยฮีโร่ทุกตัวมันฟาร์มได้หมดนะแต่มันอยู่ที่ว่าฟาร์มไวหรือฟาร์มช้าการออกไอเทมอะไรยังไงนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะคือผมเป็นคนที่ชอบเล่นป่านะไม่รู้เป็นอะไรคือแบบว่าไม่ค่อยไปสูงสิงกับใครพอแบบเราออกมาจากป่าแล้วเราหล่อเลยไล่ฆ่าเขาอย่างเงี้ยโหดนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Yorn สายฟาร์มป่านะโหดหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับจำเอาไว้เลยนะว่าถ้าเกิดเรากด Subscribe ไปแล้วเนี่ยมันจะมีกระดิ่งขึ้นมาอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆปุ่ม sub ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน ROV คลิปหน้านะครับบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้